ค่ะหนูโดนบูลลี่เรื่องหุ่นตั้งแต่เข้ามาเลยค่ะพี่ ก็เลยสรรหาว่าเขาสิมีวิธีใดลดน้ำหนักได้เร็วที่สุด ตั้งเป้าหมายไว้ก็ตั้งแต่ตอนเข้ามาอยู่สาวน้อยแล้วค่ะว่า น้ำหนักเนี่ยคือต้องรีบเอาออก เพราะว่าถ้าตอนเปิดฤดูกาลที่จะมาถึงเนี้ยเขาจะเห็นโฉมใหม่ของนางเอก จากที่แบบมีน้ำมีนวลอะไรอย่างนี้ ขึ้นฤดูกาลนี้ให้แบบป้าดเป็นคนเก่าอยู่บ่เนี่ย
แค่ขึ้นไม่
<laughs> จากวันนั้นถึงวันนี้ลดไป 11 กิโลค่ะ
ระยะเวลากี่เดือนคะน่ะ11 กิโล
2 เดือนค่ะ
โอ้ย2 เดือน11 กิโลพี่น้อง
ตอนนี้ก็ได้ ALS กลับคืนมาแล้ว
สวัสดีค่ะพบกับเพจป๋าช่วยพาม่วนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกับนางเอกสาวของเรา
สวัสดีค่ะ น้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงค่ะ
คิดหอดว่าพี่น้อง อันนี้หายไปยังโดนไปอัปเดตความสวยมาก
ใช่แล้วค่ะ ก็ลางานไปประมาณ 14 วันครับ
โอ้ย
วันนี้ก็กลับมาแล้วค่ะ กลับมาทัวร์มินิคอนเสิร์ตแล้วนะคะ ได้5 มื้อแล้วนะคะ
เป็นยังไงพี่น้อง เป็นไงอัปเดตมากงามบ่พี่น้อง อันนี้เห็นแล้วก็อยากจะไปถอดดังไม้คือกันพี่น้อง
ของหนูเนี่ยจะเป็นแบบจมูกเดิมหนูมันมีปัญหาค่ะ ก็เลยไปแก้ไข ที่จริงแล้วก็ไม่อยากไปทำอะไรอีกแล้วค่ะ แต่ว่าพอมีปัญหาทางเขาบอกแก้ทางมันทะลุมากมันแฮงจะแบบต้องเสียเวลาแล้วก็มีระยะเวลาในการพักฟื้นนาน ก็เลยขอบอสค่ะ ขอบอสตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่ามีมินิอีกนะคะ ขอเพิ่นบอกว่าถ้าปิดฤดูกาลหนูขอไปแก้ไขจมูก
ไปแก้หน่อย ต้องบอกเลยนะคะว่า หน้าเด็กลงแบบ
เด็กลงไหมคะ
ใช่ดูละมุนขึ้นมาก ใช่ดูละมุนขึ้นมากเลย แล้วเป็นยังไงไม่ใช่แค่จมูกนะพี่น้อง ดูหุ่นเถินกลับมาแบบ
หุ่นค่ะ ก็
ฟิตเปรี๊ยะมาก
ตั้งเป้าหมายไว้ก็ตั้งแต่ตอนเข้ามาอยู่สาวน้อยแล้วค่ะว่า น้ำหนักเนี่ยคือต้องรีบเอาออก เพราะว่าถ้าตอนเปิดฤดูกาลที่จะมาถึงเนี้ยเขาจะเห็นโฉมใหม่ของนางเอก จากที่แบบมีน้ำมีนวลอะไรอย่างนี้ ขึ้นฤดูกาลนี้ให้แบบป้าดเป็นคนเก่าอยู่บ่เนี่ย
แค่ขึ้นมินิก็ว่าว้าวแล้วพี่น้อง
<laughs> ค่ะก็
แล้วมันมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลตัวเองบ้างคะแบบรีดน้ำหนักนี่ไวมากเลยนะ
เคล็ดลับของหนูก็คือมีแรงบันดาลใจในการลด ก็อย่างที่บอกค่ะ หนูโดนบูลลี่เรื่องหุ่นตั้งแต่เข้ามาเลยค่ะพี่ แล้วก็เลยสรรหาว่าเขาสิมีวิธีใดลดน้ำหนักได้เร็วที่สุด ทีเนี้ยหนูมาคอนเสิร์ตทุกวันช่วงนั้นตอน2 เดือนแรกอะค่ะ
ค่ะ
ได้ออกกำลังกายทุกวันบนเวที <laughs> อัน
อ๋อฟ้อนบนเวที
แมนอันนี้คืออีกวิธีหนึ่งนะคะฟ้อนทั้งเวทีค่ะพี่น้องลงมานี่เหงื่อเต็มค่ะเหงื่อเป็นคนเหงื่อหลายนำแล้วก็กินดีท็อกด้วยแบบนี้ค่ะ กินดีท็อก
ควบคุมอาหารด้วยใช่ไหม
อาหารก็คุมอยู่ค่ะ พวกของมันของทอดจะไม่ค่อยกิน ก็จากวันนั้นถึงวันนี้ลดไป
ไม่น่า
11 กิโลค่ะ
ระยะเวลากี่เดือนคะน่ะ11 กิโล
2 เดือนค่ะ
โอ้ย2 เดือน11 กิโลพี่น้อง
ตอนนี้ก็ได้ ALS กลับคืนมาแล้วนะคะ
หุ่นดีมาก อันนี้ต้องแบบเป็นลดน้ำหนักบ้างแล้วว่า
<laughs> พี่อุ้มสวยแล้ว
แล้วจมูก แล้วจมูกอันนี้ก็คือไปถอดด้ามจากที่ไหนแบบมันต้องมีคนอยากรู้บ้างแหละว่าเราแบบ
ของหนูแก้อยู่ที่
แก้ที่ไหน
Century Clinic ค่ะ อยู่สุขุมวิท 19 ค่ะ ค่ะ คุณหมอเพิ่นก็ประเมินให้ว่า แล้วพี่อุ้มเชื่อไหมว่า คุณหมอประเมินให้แบบดูโหงวเฮ้งดูดวงให้เราด้วยนะ
โอ้ย
แบบหน้าแบบนี้ต้องเหมาะกับแบบไหน เพราะว่าหนูไม่ต้องการให้มันพุ่งมากค่ะ ให้มันแบบดูมีมิติขึ้นแค่นั้น
แลดูมีกิเลสเลยอ่ะ
แบบ เสริมขึ้นมาแล้วมันจะเสริมดวงด้วยค่ะ
แลดูมีกิเลสเลยอ่ะ
ก็ ทำจมูกมาใหม่ปุ๊บ ก็ได้เพลงใหม่เลย กุลสไตล์หัวใจหมอลำค่ะ
ทั้งหุ่น
ก็ได้ข่าวดีจากบอสด้วย
ทั้งหุ่นทั้งจมูกเลิศมากแล้วไปทำอันนี้ก็คือแบบเป็นซิลิโคนอย่างเดียวเหรอคะแล้วมีหลัง
เป็นหลังหูค่ะ นี่ยังมีแผลอยู่เลยค่ะพี่
เจ็บไหม เจ็บไหม
เจ็บเจ็บมากค่ะ ตอบตรงๆว่าเจ็บแห้งค่ะ เจ็บมากๆเลย
โอ้ยพี่ ไม่ทำบ้างเหรอ นี่กิเลสขึ้นแล้วเนี่ยกิเลสจริงโอ้ยจะไปเบียด
<laughs>
ต้องไปทำแล้วนะ จะไปเบียดมากอัปเดตหน่อยราคานี่แพงไหมคะที่ไปอ่ะ
หนูเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อ ต้องมีแนะนำนะนี่ลูกค้าเดี๋ยวจะเป็นลูกค้า
ใช่ใช่ค่ะหนูแบบเป็นพรีเซนเตอร์ให้ แล้วก็ เหมือนเราเป็นคนไข้คนหนึ่งที่มีปัญหาเหมือนเป็นเคสมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ ก็
เคสตัวอย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็เลยได้คุยกันกับคุณหมอ คุณหมอนกก็แบบ ให้คำปรึกษานู่นนี่นั่น ก็จนแบบเพิ่นว่าให้เป็นพรีเซนเตอร์ให้
คุณหมอชื่ออะไรอ่ะคุณหมอที่ทำจมูกให้อ่ะหมอนก
หมอนกค่ะหมอนกค่ะ
หมอนกเซนจูรี่
ใช่ค่ะเซนจูรี่คลินิก
คลินิกเซนจูรี่ แลดูมันต้องกิเลสต้องตำเลยว่า
แต่ถ้าไปทำแล้วบอกว่า รู้จักมาจากน้องออมแอมอะไรอย่างนี้ก็จะมีราคาส่วนลดให้ค่ะ <chuckles>
เอาเด้อพี่น้องเผื่อใครอยากสวยกันนางเอก
ไม่แน่นะคะพี่อุ้มอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ เพจป๋าช่วยพาม่วนนี่ เดี๋ยวหนูจะกระซิบกระซิบคุณหมอให้ <chuckles>
ขอเอาเบาๆก็พอคุณหมอ
ค่ะ
อันนี้สนใจจริงนะเห็นตั้งแต่เห็นจมูกแล้วแบบว้าวมากจมูกนางเอก
ค่ะ ค่ะ
โอ้จะขึ้น
ใช่ค่ะอีกหนึ่งเพลง
เดี๋ยวอีก ต้องบอกอัปเดตผลงานดีกว่าอันนี้จะเปิดตัวเปิด
ค่ะ จะเปิดฤดูกาล 23 กันยานี้ค่ะ พี่น้องคะ แล้วก็
เพลง
ฤดูกาลที่จะมาถึงนี้วันนี้ก็เพิ่งได้บท ว่าตัวเองจะได้รับบทอะไร
เป็นไงคะว่าบทอะไรว้าวหรือเปล่า
แอบกระซิบก่อนว่าเป็น เป็นอีกความท้าทายหนึ่งของหนูเลย เพราะว่าหนูยังไม่เคยรำเรื่องแบบนี้ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ ว้าวแน่นอนค่ะ กับบทบาทใหม่ของอ๋อมแอ๋มบนเวทีนะคะ ช่วงเปิดฤดูกาล 23 กันยายนนี้นะคะ แล้วก็จะมีผลงานเพลงใหม่ด้วยค่ะ คุณละสไตล์หัวใจหมอลำ
อันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
อยากรู้ว่า อันนี้แบบมันจะมีแผนไหมคะว่าเปิดตัวช่วงเวลาไหน เปิดตัวเพลง
อันนี้เดี๋ยวต้องให้บอสเป็นคนบอกอะค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่จะทำตอนช่วงฤดูกาลที่จะมาถึงนี้
โอ้ยมีแน่นอนพี่น้อง ฝากติดตามผลงานนางเอกของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าฤดูกาลหน้าจะได้รับบทอะไรบท ลำต่อกรเรื่องของสาวน้อยจะเป็นเรื่องอะไรเพราะยังไงก็ได้รับนางเอกแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงด้วยนะคะ เพลงอะไรนะคะ
คุณละสไตล์หัวใจหมอลำค่ะ
ค่ะ อันนี้เราขอจบการสัมภาษณ์น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะคะพอดีว่าน้องต้องขึ้นเวทีแล้วได้หมดเวลาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ฝากติดตามช่องน้องด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่พรมนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ